นิพพิทานุปัสสนา นิพพิทานุปัสสนาก็ต่อยอดมาเลยเพราะมันเกิดไล่ลำดับกันเหมือนอย่างที่พระสารีบุตรท่านบอกแล้ว พยญาณอาทีนวญาณนิพพิทาญาณมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละเพราะว่ามันเกิดสืบเนื่องกัน เมื่อใดก็ตามที่พระโยคีวจรหรือว่าโยคีบุคคลพิจารณาเห็นภัยในความเกิดในภพย่อมเห็นโทษของ ร่างกายสังขารที่อยู่ในภพนั้นเมื่อเห็นโทษแล้วย่อมเกิดความเบื่อหน่าย พระโยคีบุคคลเห็นสังขารทั้งปวง โดยความเป็นโทษอย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายกระวนกระวายไม่ยินดีในสังขารทั้งหลาย อันมีประเภทในภพกำเนิดวิญญาณทิฏฐิสัตตาวาสทั้งปวง สัตตาวาสก็เป็นที่ตั้งแห่งวิญญาณ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทั้งหลายวิญญาณทิฏฐิก็เป็นที่ตั้งแห่งวิญญาณเข้าไปรับรู้ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไป นิพพิทานุปัสสนาญาณย่อมเป็นอันเกิดขึ้นแล้วแก่พระโยคีนั้นด้วยเหตุเพียงเท่านี้ เหมือนอย่างว่าพญาหงส์พญาหงส์ตัวใหญ่เนี่ยผู้ยินดีเฉพาะเชิงเขาจิตตกูฏย่อมไม่ยินดีในบ่อน้ำแถบประตูบ้านคนจัณฑาลซึ่งไม่สะอาด ก็เหมือนเราอะให้เราอาบน้ำร้อนน้ำสะอาดทุกวันอยู่ๆให้ไปอาบน้ำที่โคลนอาบไหม ไม่อาบ ก็ทำไมล่ะก็เพราะเราเห็นว่าเป็นของ เป็นโทษใช่ไหมนำมาซึ่งความเบื่อหน่ายโอ้น่าขยะแขยง ผู้ที่จะถากถางเอาสวรรค์ถากถางเอามรรคผลก็เห็นร่างกายสังขารเป็นเช่นนั้นเหมือนกันคุณโยม ตรงไหนบ้างน่ายินดีมีแต่สิ่งที่น่าขยงทั้งเลยมองไปตรงไหนก็ขี้ไคลขี้หูขี้ตา สิ่งปฏิกูลทั้งหลายมีมากกว่าอีก ไม่มีตรงไหนที่เป็นที่น่าสะอาดเลย ท่านเปรียบได้เห็นชัดมากเลย นะเหมือนอาบน้ำประตูบ้านคนจัณฑาลก็เหมือนให้เราไปอาบน้ำขี้โคลนเลย สังขารก็มีแต่สิ่งปฏิกูลอย่างนั้นเหมือนกันเลย แต่เราไม่เห็นมันปฏิกูลเนี่ยโอ้ไอ้นี่ผิวฉันก็ยังสวยอยู่เลยนะ ต้องประคบประงมนะไม่เห็นความเสื่อมไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยไม่เห็นความเบื่อหน่าย เราเห็นแต่ความยินดีเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดี เพื่อละคลายความยึดมั่นถือมั่นในรูปในร่างกายสังขาร สรุปพญาหงส์คือพระโยคีนี้ย่อมไม่ยินดีสังขารอันมีประเภทต่างๆล้วนแล้วแต่ด้วยโทษอันตนเห็นแจ่มแจ้งแล้วแต่ย่อมยินดีในอนุปัสสนาเจ็ดเท่านั้น เพราะยินดีในภาวนาคือประกอบด้วยความยินดีในภาวนานั้น อนุปัสสนาเจ็ดนะเดี๋ยวโยมดูจากในป้ายแต่ซ้ายมือโยมก็ได้ เมื่อตามเห็นโดยความไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น สรุปว่าในนิพพิทาคือปัญญาพิจารณาเห็นภัยเห็นโทษของสังขารทั้งปวงแล้วเบื่อหน่ายเพราะตามเห็นด้วยอนุปัสสนาสามคือตามเห็นด้วยความเป็นของ อะไรคุณโยมอนุปัสสนาสาม เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ตามเห็นอยู่บ่อยๆ เหมือนอย่างที่อาตมาแนะนำโยมว่าโอ้ตาเห็นรูปเมื่อใดเกิดความพอใจหรือไม่พอใจเกิดขึ้นดูให้ดีเลย ตากับรูปเป็นปัจจัยแล้วไม่เที่ยงเนาะไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนาะอนิจจังทุกขังอนัตตานะ แต่รูปที่เราเห็นเนี่ยมันไม่เที่ยงนะไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะมันนำมาซึ่งความทุกข์นะมันมีความแปรปรวนไปนะ รีบวางอารมณ์ซะอย่าไปติดกับมันมากอย่าไปเพลิดเพลินกับมันมาก เสียงสรรเสริญทั้งหลายเสียงด่าทั้งหลายเนี่ยก็เป็นของไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต้องรีบละ อย่าตายไปตอนโกรธนี่แย่เลยนะอบายสี่เป็นที่ไปเลยนะคุณโยม เนี่ยเหมือนกันเห็นไหมสังขารเป็นไปเพื่ออาพาธเสียงอ่ะเป็นไปเพื่ออาพาธอีกแล้วเห็นไหมเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยใช้มากเสียงก็เริ่มแหบอีกแล้วความอาพาธก็เกิด เป็นธรรมดาของโลกเลยไม่มีตรงไหนเป็นส่วนที่ความเป็นเที่ยงเลยถ้ามันเที่ยงจริง เสียงนี้ยังต้องคงอยู่ตลอดไปไม่มีความเปลี่ยนแปลงไม่มีความแหบความแห้ง ไม่ต้องบำรุงแต่เพราะมันเป็นของไม่เที่ยงมันจึงมีความเสื่อมไปสลายไปอย่างนี้